ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะเล่าบางอย่างให้ฟังนะครับ ไม่รู้ว่าพวกคุณจะเชื่อหรือเปล่านะ แต่บอกเลยว่าผมพูดจริงทุกอย่างก็คือเมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วนะครับ ผมกด rank ไปประมาณ สาม รอบมั้งสามเกม ทั้ง สาม เกมผมเจออยู่คนหนึ่งครับ คนเดิมเลยทั้ง สาม รอบเลยเพราะว่าจบจบเกมพร้อมๆกันนะเนาะและไอคนคนนั้นเขาเล่น Conqueror สามรอบเลยครับทุกคนแล้วทั้ง สาม รอบแม่งได้ที่ หนึ่ง ที่ สอง ตลอด ผมเลยยืนยันได้ว่าไอ้ comp Conqueror เนี่ยแม่งเป็น comp ที่โคตรจะเกรียนเลยนะใน Golden Spat นะครับ ใน TFT ผมไม่รู้ว่ามันโกงหรือเปล่าแต่ใน Spatula เกมนี้คือแม่งเกรียนจะจัดเลยนะครับ แล้วผมเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่ยืนยันได้ว่า comp แม่งเกรียนจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเล่นใน rank โคตรจะบ่อยแล้วที่เล่นนะ ก็คือติด top four ตลอดนะครับ ดีสุดก็คือที่ หนึ่งที่สองอะประจำเลยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมให้มันอยู่ที่ หนึ่งที่สองอะสำหรับ comp นี้นะ ถ้าเกิดเล่นเป็นนะครับ ผมต้องย้ำไว้ก่อน และในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำการเล่น comp นี้ให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไปบ่อยมากนะครับไอคอนไอคอนอะไรล่ะไอ comp Conqueror เนี่ยคือผมเล่นโคตรจะบ่อยฉันเล่นบ่อยมากๆใน rank อ่ะมันเป็น comp เก็บ rank ที่โคตรจะดีนะครับ แต่จะให้มันเก่งแบบขั้นสุดได้คือเราต้องมี augment นะเป็น augment ของตา Conqueror นะครับหรือไม่เราก็ต้องมีตาครับมันถึงจะเก่งแบบขั้นสุดนะแต่ถ้าเกิดไม่มีตาก็คือผมว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าเกิดมี spat Conqueror ก็คือแม่งเป็น comp อันดับหนึ่งในดวงใจผมเลย comp fast แปด fast เก้า comp นี้คือ number one จริงๆนะครับโอเคก็ไม่ได้มีอะไรเนาะต้นเกมผมก็ตั้งบอร์ดไปเป็น Conqueror นะเป็น Conqueror สี่ได้แล้วนะครับแล้วในรอบนี้ผมได้ Gangplank มาถึง สอง ตัวเลยนะครับก็คือบอกเลยว่า Gangplank ต้นเกมใส่ตา Conqueror คือแม่ง number one number god จริงๆครับทุกคนก็คือ win streak ยาวเลยก็คือมีแพ้ไปรอบหนึ่งนะและไอ้รอบที่แพ้นั่นคือจุดด่างพร้อยของผมในเกมนี้ แค่เกมเดียวแค่รอบเดียว turn เดียวเลยคือไอ้รอบที่ผมแพ้ไปเมื่อกี้เนี่ยทุกคนอันนั้นคือจุดด่างพร้อยสำหรับเกมนี้เลยโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารูปเกมมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าต้นเกมผมก็ได้ Gangplank มา สอง ตัวใช่ปะแล้วถ้าเกิดผมได้ Gangplank สองดาวเมื่อไหร่ใน stage สามผมจะ win streak ยาวแน่นอน แต่ว่าต้นเกมคือ econ ผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมเอาเงินไปใช้ซะส่วนใหญ่นะเห็นไหมผมต้องอัปเกรดบอร์ดนะครับ เล่น comp Conqueror คือต้องอัปเกรดบอร์ดให้เก่งที่สุด เงินมีเท่าไหร่ใช้ไปครับ tempo เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการเล่น comp นี้นะ ผมย้ำเสมอนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้บอร์ดเก่งที่สุด ไม่ควรจะเก็บเงินแบบคิดว่าบอร์ดไหวพอไหวอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ คือเราต้องแบบเก่งที่สุดเก่งเท่าที่จะทำได้เลย แต่ต้องประหยัดเงินให้ดีๆด้วยนะ save econ ให้แบบอันนี้ก็สำคัญนะครับไม่ใช่แบบถลุงเงินจนหมดอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน คือต้องแบบ balance สองอย่างนี้ให้ดีระหว่าง tempo กับ econ นั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูการ stage สามภาพจะเป็นยังไงเนาะก็คือ ถ้าเกิดผมได้ Gangplank สองอ่ะคือยังไงก็ชิวเว้ยทุกคน แล้วอย่างที่คนเห็นไปในหน้าปกด้วยว่าเกมนี้ผมเล่นเป็น Gangplank สามดาวใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้แบบ roll ที่เวลเจ็ดนะ ผมเล่นแบบ fast แปด fast เก้าไป roll นะครับ ก็คือเล่น reroll แบบ fast เวลนั่นเอง คือรวยถึงขั้นนั้นเลย โอเค ส่วน augment ที่ สอง นี่ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิด augment แรกเป็นตา Con แล้วใช่ไหม augment ที่ สอง เป็น augment item ครับทุกคนสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเรามี item เยอะกว่าคนอื่น เราก็จะเก่งกว่าคนอื่นนั่นเองเนาะ augment ที่ สอง ผมเลยหยิบมาเป็น belt นะครับที่มันจะได้ belt ประมาณ ห้า อันนะผมก็เลยเอามาเลยครับเพื่อที่จะให้บอร์ดผมแข็ง สุดๆ เท่าที่จะทำได้เลยเห็นไหมก็คือ Augment สองไม่จำเป็นต้องเป็น Augment Econ นะครับ เป็น Augment Item หรือไม่ก็ Augment อะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบเก่งที่สุดอะเท่าที่จะทำได้นะ Augment Econ นี่คือไม่ค่อยสำคัญมากนะสำหรับ comp นี้แต่ถามว่าสำคัญไหมมีมันก็ดีแหละครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็เป็น Augment พวกทำให้บอร์ดเก่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Combat หรือ item นะครับในช่วงแบบ stage สามอย่างเงี้ยนะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรผมก็ได้ Gangplank สองดาวแล้ว high roll อยู่นะเกมนี้ผมต้องบอกว่าผมดวงดีด้วยนะ ได้ Gangplank มาไวมากนะครับเวลห้าผมได้ Gangplank สองดาวอ่ะ <laughs> แล้วผมก็ได้สเวนมาเรียบร้อยแต่ว่ายังเปิดหก Conqueror ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็เล่นบอลนี้ไปก่อนเลยยาวๆนะครับ ไป roll กันอีกทีตอนเวลแปดเนาะก็คือ Gangplank สองยังไงก็สบายเว้ยทุกคนแล้วผมมีแท้งสองดาวที่มีของแน่นๆแบบเนี้ยไอ้ใช่มันจะเอาผมลงวะ ผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตที่เงินผมนะครับในรอบ stage สามเนี่ยคือเงินผมไม่เคยถึง ห้าสิบ บาทเลยเห็นไหมคือผมมีเท่าไหร่ผมก็เอาไปใช้นะครับแบบเอาเอาไปใช้อัปเกรดบอร์ดเท่าที่จะทำได้ คือเงินผมไม่เคยถึง ห้าสิบ เลย รอบนี้ถึงใช่ปะรอบนี้ไม่ถึงแล้วเห็นไหม <laughs> รอบนี้ผมก็ขึ้นเวลเจ็ดมานะครับแล้วก็ลงเป็นตัวเพิ่มไปเนาะมันก็จะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นนะครับอันนี้ผม cash out มาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดจบรอบนี้ไปก็เรียบร้อยนะครับ cash out หนึ่งร้อยห้าสิบ ยิ่งมันเปิดหีบเยอะเท่าไหร่มันยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับไอ้ comp Conqueror เนี่ยเนาะก็คือนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปเลยทำยังไงก็ได้ครับให้บอร์ดมันเก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยก็ประมาณการดีๆว่าใช้เงินเท่าไหร่จะทำให้บอร์ดเก่งต้อง balance สองอย่างให้ดีอย่างที่ผมบอกไปเนาะโอเคอันนี้ผมได้ Gangplank มาประมาณ ห้า ตัวแล้ว คือที่ผมจะมาเล่นมัน reroll เพราะว่าผมได้มันมาระหว่างทางเยอะนี่แหละผมก็บางทีก็กด roll ไปที สองทีเงี้ยช่วงแบบ stage สามเนาะเพื่อที่จะแบบอัปเกรดบอร์ดนะ แล้วผม high roll ด้วยเจอเป็น Embrace เรียบร้อยตอนนี้ก็เปิดเป็นหก Conqueror ได้แล้วนะครับ ก็คือเหลือแค่เก็บตังค์ครับขึ้นเวลแปดไป roll หา Gangplank กัน อันนี้ผมตัดสินใจทุบของที่มีไปเลยนะ เพราะว่าผมอยากได้เป็นแบบของที่มันดีกว่านั้นอ่ะไอของที่ให้ดาเวนถือมันไม่ได้แบบ value ขนาดนั้นเว้ยผมเลยเอาอ่าของไปทุบให้ออกมาเป็นแบบของแท้งก็ยังดีอ่ะดีกว่าของที่ให้ดาเวนถือเพราะว่ามันไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นเนาะโอเคนี่ผมได้มาเป็น Sunfire ด้วยนะ เพราะว่าผมขาดตัดฮิวอยู่ตอนแรกผมใช้เป็น Red Buff อยู่ซึ่ง Red Buff ให้ดาเวนถือแม่งกากชิบหายไววอดผมก็เลยทุบนั่นแหละครับก็ได้มาเป็น Sunfire แทนก็เก่งกว่าเดิมโอเคก็ผมก็เก็บตังค์เรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยไป roll กันเวลแปดนะหา Gangplank สามไม่ได้ ถ้าเกิดได้ Gangplank สามเมื่อไหร่ก็บอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างจะ auto win แล้วอะ <laughs> คือ Gangplank สามมันโคตรเก่งเลยแต่ถ้าเกิดผมไม่เจอมันจริงๆ ก็จะเก็บตังค์ไปเวลเก้านะ ไปหาเจสสองดาวมาเล่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดมันสามดาวมันเก่งกว่านะ Gangplank ครับผมชอบ Gangplank สามมากกว่าเจสนะ แต่เจสมันก็ได้แหละครับ แต่มันค่อนข้างจะลอตเตอรี่นิดนึง เพราะว่าเราต้องขึ้นไปทั้งเวลเก้าเลย แล้วก็ต้องไป roll หาด้วยเงินมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วย อันนี้ผมน่าจะ safe กว่า เพราะว่าผมมี Gangplank อยู่ ห้า ตัวแล้ว มี dupe อีกอันนึงด้วย ก็เลยคิดว่า roll Gangplank สามน่าจะดีมากกว่านั่นเองนะครับ โอเคก็ได้เวลาแล้ว roll กันดีกว่า ผมใช้เงินหมดเลยนะ เห็นไหมผม <laughs> อัปเกรดบอร์ดนะครับ ผม roll ไอตัวของเร็วด้วยนะ ก็คือเล่นคู่กันนะครับ รอบนี้ได้ Gangplank มาประมาณ หก ตัวเรียบร้อย เจอ elite ใน shop นะครับ ผมน่าจะต้องขายสักตัวหนึ่งทิ้งไปนะ น่าจะเป็นไอ อ่ารออิสนี่แหละ แล้วก็ใส่เป็น Elite แทน เพราะว่าติด form swap มันจะทำให้ damage amp คูณมากยิ่งขึ้น Gangplank แล้วก็จะแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคก็เงินหมดนะ ตอนนี้เวลแปดก็คือ roll ต่อครับ เดี๋ยวได้เงินมาก็ roll ต่อ แต่ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับ กลับมาที่ ห้าสิบ บาทให้ได้ก่อน แล้วมาดูอะไรกันครับ รอบนี้คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ผมสามารถ win streak ต่อไปได้ยาวๆได้ครับ นั่นก็คือผมได้เจสกับแมงมุม <laughs> ไอ้เชี่ยผมเปิดเป็นสี่ฟอร์มได้เลยเว้ย แล้ว Gangplank ผมก็จะแรงขั้นสุด ไอ้เชี่ยคือเกมนี้มันค่อนข้างจะ high roll อยู่นะผมเนี่ย อันที่ว่าไม่ได้นะค่อนข้างจะเล่นเก่งไปหน่อยตานี้ <laughs> โอเคก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็เก็บตังค์ต่อแหละ เพื่อที่จะมา roll Gangplank อีกทีหนึ่งให้มันสามดาวได้นะขาดแค่สามตัวเองไม่ใช่ขาดแค่สองเองเพราะว่าผมมี dupe นะครับ แค่สองตัวเองก็คือไม่ยากครับชิวๆแต่ว่าเร็วนี่แหละคือจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดได้ Gangplank สามผมจะทำ Gangplank ก่อนนะเร็วผมไม่ใช้นะครับ dupe อะผมจะเก็บให้มันสามดาวเองแล้วกัน Gangplank นะครับที่ผมจะใช้ dupe กับมันเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตอนไหนนะครับ Anomaly แน่นอนครับ เราต้อง evo ให้ Gangplank แน่นอน อะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ damage ได้หมดเลย อันนี้ผมเลือกหยิบเป็น finisher นะครับ เพราะถ้าเกิดเลือดฝั่งตรงข้ามเหลือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Gangplank มันก็จะ delete ทิ้งไปเลยนะครับ มันก็เก่งมากนะ เพราะว่าบางจังหวะแทงมันเหลือเลือดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เงี้ยมันจะฮิวเลือดกลับมาได้ใช่ปะจังหวะนั้นคือเราไม่สนครับเรา delete ไปเลย ผมก็เลยคิดว่าอันนี้แหละไม่แย่นะครับ finisher แต่จริงๆเป็นพวกเกี่ยวกับ damage อันอื่นอาจจะเก่งกว่านะ แต่ผมชอบส่วนตัวนะครับไอ้ finisher เนี่ย โอเคก็ roll ต่อแล้วผม roll จนตังค์หมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่เจอ Gangplank เพิ่มเลย แต่ว่าได้มาเป็น Rumble แทนเนาะ Rumble นี่ยังไม่มีสล็อตให้ลงว่ะทุกคน สล็อต Rumble มันจะเป็นที่เลเวลเก้าเนาะ น่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลงกันเลเวลเก้าแล้วกัน ถ้าเกิดได้ Rumble สองมาก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องหาไอตัวของ Gangplank สามให้ได้ก่อน เพราะว่าผมอยากทำคอนเทนต์ Gangplank สามไว้แหละ ถ้าเกิดแบบเล่นปกติผมอาจจะเก็บตังค์ก็ได้นะ เพราะว่าบอร์ดผมก็เก่งแล้วนะครับ ผมอาจจะเก็บตังค์ขึ้นไปเวลเก้าไปหาแกงไอไม่ใช่ไปหาไอชื่ออะไรนะเจสสองอาจจะดีกว่า แต่รอบนี้ผมอยากเล่นเป็นคอนเทนต์ของ Gangplank สาวเนาะผมก็เลย roll Gangplank ละกัน โอเคก็คือตอนนี้ win streak ยาวเลยครับ ยังไม่มีใครเอาเราลงอ่ะไอ้เชี่ย Gangplank สองดาว damage เป็นหมื่นอ่ะด้วยความที่เราเปิดหีบไปเยอะด้วยแหละครับ damage มันก็เลยเยอะเนาะแล้ว cash out สามร้อยสามสิบ มารอบนี้คือโคตรจะเกลือนะครับ ได้มาเป็นเลอบองซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยขายทิ้งไปเนาะเอาเงินดีกว่ามา roll ต่อ <laughs> อยากจะ hit Gangplank จังเลยนะครับ ได้มาเป็นแมงมุมสองแทนก็โอเคอยู่นะ โอเคแมงมุมนี้ผมน่าจะเอาของแท้งให้มันมั้ง ถ้าเกิดมันมันสองแล้วอะผมน่าจะถอดจากสเวนมาให้มั้ง เพราะสเวนสองมันไม่ได้แบบเก่งเท่าแมงมุมสองนะครับ โอเค โอ้โห แล้วได้ Gangplank ฟรีจาก creep <laughs> ไอ้เชี่ยตอนนี้ทำไมผมเล่นเก่งอย่างวะ เล่นเก่งเกินว่าไม่ได้นะครับตอนนี้เล่นเก่งไปหน่อย ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ ก็คือเก็บตังค์ขึ้นเก้าดีกว่า เร็วนี่ก็ช่างมันแล้วกันมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วครับ แต่คือเวลเก้าดีกว่า ลงลัมเบอร์ก็จะทำให้บอร์ดเก่งกว่านะ ไม่ต้อง roll แล้วครับ ไอ้เหี้ยได้ Gangplank ฟรีเฉยเลย <laughs> โอเค ผมน่าจะ dupe เลยมั้งรอบนี้นะครับ ไม่น่าจะพลาดนะ น่าจะต้อง dupe แหละ เพราะว่าเล่น Conqueror ยังไงก็ต้อง tempo ครับ dupe ดิ ไอ้เชี่ย dupe หน่อยเพื่อน เออ คิดอะไรเยอะ โอเค ก็ชิลครับ ตอนนี้เก็บตังค์ดีกว่า เวลเก้ายาวๆครับ เกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรด้วยผมเล่นง่ายไปหน่อยนะ เพราะว่า Gangplank มันออกมาค่อนข้างเยอะครับช่วงต้นเกมอ่ะ มันออกมาแบบผมไม่ได้ roll ไม่ได้ roll ก็ไม่ใช่แหละได้ก็ roll แหละ เออ ก็ roll แหละ ก็ roll แบบไม่ได้เยอะ roll แบบทีสองทีอะไรเงี้ย ช่วง stage สามอะซึ่งไอทีสองทีนั้นอะแม่งออก Gangplank ตลอด ผมก็เลยเก็บแม่งมาตลอดนะครับ จนมันสามดาวในที่สุดเนาะ ก็คือเกมนี้ยาวแล้วครับ สบายเลย ชนะยาวๆแน่นอน มาดูกันว่าหลังจากรอบเนี้ยจะมีใครเอาผมลงหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดผมไม่ไปแพ้ไอ้รอบ stage สองนั่นน่ะ ไอ้ใช่ไอ้รอบที่ไอ้นั่นมัน tempo เวลห้าแล้วผมเวลสี่อะถ้าเกิดผมไม่แพ้รอบนั้นคือเกมนี้ผมชนะเลือดร้อยแบบชิวๆเลยเว้ยเสียงจัดเลยทุกคน ไม่งั้นคือแบบ act ได้อะเออ act กระปกเลยชนะเลือดร้อยอะ มันก็ใกล้จะจบ season แล้วนะครับ ใกล้จะจบเทสสิบสามแล้ว ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดแบบอยากเก็บ rank จริงๆ เล่น Conqueror ก็ไม่แย่นะครับ มาเก็บ rank ได้แบบชิวๆแน่ๆ ถ้าเกิดเล่นแบบเป็นนะเนาะ แต่ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งถ้าเกิดจะเล่น comp นี้คือต้นเกมเราต้องเปิดสี่ Conqueror ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ จะเล่นก็ต่อเมื่อต้นเกม drop สเวนมา หรือไม่ก็ drop Gangplank อะไรมาแบบนี้ แต่ว่า drop Gangplank ไม่ได้เก่งขนาดนั้นต้อง drop สเวนด้วย ถ้าเกิดเราไม่ได้ตาเนาะในช่วงแบบรอบ creep stage หนึ่งเลยอะแบบเริ่มเกมเลยอะรอบนั้นถ้าเกิดมัน drop สเวนมาเงี้ยแล้วเราแบบมีเร็วใน shop โผล่เร็วมา แล้วก็สามารถเปิดเป็นสี่ Conqueror ได้ ผมก็แนะนำว่ามาเล่นก็ได้เนาะแล้วก็หวังลุ้นนะว่ามันจะออกเป็นตา Conqueror ให้เราในรอบอ่ารอบ augment น่ะไม่ว่า augment หนึ่ง สอง สามก็ตามนะครับ ต้องมีนะตานะครับไม่งั้นมันจะไม่เก่งเท่าที่ควรนะไอ้บอร์ดเนี่ยโอเคนี่คือคุยไปคุยมานะครับ เร็วผมสามดาวชิวๆเลย <laughs> ได้มาจากในรอบวงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีอยู่แล้วแปดตัวเนาะได้มาจากในรอบวงก็คือสามดาวไปเลยโอเค อันนี้ผมก็ขึ้นเก้ามาเรียบร้อยเนาะก็ลงไปเป็นลัมเบิลนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ mod นะหา mod อย่างเดียวนะครับ หา mod สองดาวให้ได้ก็คือชิวละ แต่ว่าจริงๆบอร์ดนี้มันก็โอเคแล้วนะ คือมันไม่มีใครเอาเราลงแล้ว แต่ถ้าเกิดอาจเข้าอ่าถ้าเกิดเข้าแบบ stage แบบหกเงี้ยเออต้องมีนะครับ mod ไม่งั้นคือ damage มันจะไม่พอเอาเนาะโอเคก็อันนี้เจอเป็นบ้านเซรี Anger Issue นะครับ ผมก็เคยทำคอนเทนต์ไปแล้วนะ สามารถย้อนไปดูได้นะครับเซรี Anger Issue เก่งอยู่นะ ก็คือแต่ไม่ไหวกับเรานะครับ ตานี้บอร์ดเราเก่งกว่าดิ โอเค เดี๋ยวก็มา scout ดูคนอื่นกันหน่อยนะครับ ก็คือบ้านที่เหลือๆอยู่นี่ก็คือตึงๆทั้งนั้นเลย ล็อบบี้นี้มันเป็นล็อบบี้ของ Prismatic ล้วนด้วยแหละ Augment นะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างจะตึงหน่อย แต่ยังดีที่เราแบบทำมาดีไง late game มันก็เลยเล่นง่ายนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ roll นะ ถ้าเกิดได้เจสสองคือชิวแล้ว โอเค อันนี้เจอเป็นมอร์ดิไคเซอร์เรียบร้อยนะครับ ผมก็น่าจะขายไอ้ดาเลียสทิ้งไปเลย แล้วก็ลงเป็น Mord แทนนะครับ เพื่อที่จะเติม damage นะ Mord นี่ก็ถ้าเกิดไม่มีของจริงๆ ก็สามารถใส่เป็น Thief's Glove ให้มันก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดแบบของเหลือก็สามารถทำเป็นนาชอ แล้วก็เอ็ดอัมไนคิวเอสให้มันก็ได้นะครับ Mord เนี่ย ก็ถ้าเกิดได้ของ สามชิ้นแล้วแม่งคือ god map อะไอ้เหี้ย boss map เลยอะ Mord อะ <laughs> แต่อันนี้ก็คือเป็นแบบลูกน้องไปก่อน Gangplank ผมเป็น boss map อยู่นะตอนนี้นะครับ เห็นไหมแม่งทุบโคตรแรง <laughs> ตัว damage Gangplank คือกบหมดนะครับ โอเคก็ใกล้จะจบแล้วนะเกม อันนี้ผมได้เป็น Rumble สองนะครับ ผมก็แอบคิดว่าผมอาจจะเก็บ Ambessa สามได้หรือเปล่า โอเค แต่ว่าไม่น่าจะนะครับ น่าจะจบเกมก่อน โอเค artifact อันนี้ได้มาจาก Conqueror ผมคิดอยู่ว่าเอาอะไรดี เอาเป็น Prowler หรือเปล่า หรือเอาเป็น Zhonya ดี เอาเป็น Zhonya แล้วกันนะครับ Zhonya ให้ Mord น่าจะดีกว่า ไม่น่าจะเล่นแบบไอ้นี่เกินนะ โลภเกินนะครับ เพราะว่าจะได้แบบ win streak ยาวๆอ่ะ เออ ได้เอาไป act ได้หน่อยว่า win streak ถึง ยี่สิบ รอบอะไรเงี้ย <laughs> มาครับ เป้าหมายตอนนี้ก็คือหา Mord สองดาวนะครับ หรือไม่ก็เจสสองให้ได้เนาะ ถ้าเกิดได้ก็คือชิลแล้ว โอ้โห แล้วได้เป็น Mord สองเฉย <laughs> ไอ้เชี่ยตานี้คือผมเล่นเก่งเกินเว้ย แม่ง roll ปั๊บปั๊บฮิตปั๊บปั๊บฮิตคืออะไรวะ ไอ้เชี่ยว่าเกิน นี่ผมก็พยายามหาของให้หมดนะ ผมมี Zhonya อยู่แล้วอะแต่ว่าของที่มีอยู่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเว้ยทุกคนดูดิ เนี่ยมีแต่ของกายภาพว่ะ เออ มีแต่ของกายภาพอะผมอยากได้เป็นแบบของเวทมากกว่า แต่แม่งไม่ออกนะครับ ผมต้องใส่ Zhonya ให้หมดนะ ซึ่งตอนแรกมันใส่ Thief's Glove อยู่ ผมเลยเอา Thief's Glove ไปใส่ให้ Rumble แทนนะครับ Rumble ตอนนี้ก็สองดาวเรียบร้อยนะ ได้มาจากน่าจะรอบเข้าคลิปแหละ เออ น่าจะได้มาจากรอบนั้นนะครับ ผมเลยเอาเป็น Mord ใส่รูนานแม่งเลย <laughs> เก่งไหมไม่รู้นะครับ แต่ตีไว้ไว้ก่อนนะ Mord ผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็ไม่ได้โชว์อะไรเยอะหรอกทุกคน เพราะว่ามันจะโดน Gangplank ดีดีหมดแต่ก่อนนะดิ ไอ้พวกบอร์ดฝั่งตรงข้ามอะ Gangplank แม่งมี finisher ด้วยอะทุกคน คือแม่งกระจาย damage ได้อะลูกกระสุนมันชิงได้ใช่ไหมล่ะ ก็คือแบบมันกบ damage หมดเลยอะแม่งโชว์อยู่ตัวเดียวแล้วตานี้ โอเค ก็น่าจะจบเกมแล้วมั้ง ไม่น่าจะรอดแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็น่าจะเหลือสองคนแล้วหรือเปล่าตอนนี้ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็คือกด roll เล่นๆไปแล้วนะครับ หวังว่าเจ๊จะสอง แต่ว่าไม่ออกเลยนะครับ ก็ช่างมันแล้วกัน จริงๆบอร์ดตอนนี้ก็โอเคแล้ว บอร์ดที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็น Family นะครับ เขาน่าจะหยิบไข่มาด้วยมั้งน่ะ ได้ฟอนมาสองอันนะ คือบ้าน Family นี่ก็ไม่ธรรมดานะเว้ย แต่ว่าก็ไม่ไหวกับเราอยู่ดีไอ้ <laughs> โอเค ก็น่าจะจบแล้วนะ เหลือ Family กับเซรีเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเจอร่างปลอมผมสองคนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเขาเจอร่างปลอมผมคนหนึ่งแล้วก็เจอตัวจริงผมคนหนึ่งก็คือน่าจะมองนะครับ เห็นไหมเขาหยิบไข่มาจริงด้วยเนาะเขาลงได้ประมาณ สิบเอ็ด ตัวทุกคนเนี่ยเขามีฟอนสองอันน่ะ ไอ้ตะหลิวคู่อ่ะสองอันเลย คือจริงๆมันควรจะ แชมป์ได้แล้วนะบอร์ดเขานะครับแต่ว่าบอร์ดผมมันเวอร์กว่าดิเอ้ยมัน cash out ไปถึงเจ็ดร้อยแล้วอะดูดิ Conqueror แล้วจบไปแล้วครับคนอื่นอีกคนหนึ่งก็โดนไปเหมือนกันนะเรียบร้อยครับก็จบเกมไปเลยเจอร่างพี่ผมไปนะครับไม่รอดเลยก็ประมาณนี้แล้วสำหรับ comp Conqueror ซึ่งผมทำไปเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าจะอธิบายแล้วผมว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นกันหมดแล้วมั้ง ก็คือเกมนี้เอามาให้ดูเป็นคอนเทนต์Gangplank สามดาวกับเร็วสามเฉยๆนะครับก็คือเอาง่ายๆคือผมไม่มีคอนเทนต์จะลงอะไร <laughs> มันท้ายเซตแล้วเว้ยผมต้องยอมรับว่าผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วตอนนี้คือผมทำไปหมดแล้วอ่ะมันเหลือแค่แบบไอ้พวก Augment Hero เว้ยซึ่งมันไม่รู้จะออกเมื่อไหร่อะดิไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยไอ้พวก Powder เห็นมีคนมาขอมาเยอะนะ Powder Augment Powder แล้วก็ Augment ของสเวนคู่กับ Gangplank เนี่ยไอ้ที่ผมหามานานมากหามาเป็นเดือนสองเดือนแล้วแม่งไม่เคยจะออกผมก็เลยท้อแล้วช่างแม่งแล้วกันช่วงนี้คอนเทนต์มันก็เลยจะตันๆนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมันแบบเป็นแบบ comp ซ้ำอะไรเงี้ยเออผมขออภัยไปด้วยนะครับซึ่งมันตันแล้วจริงๆคอนเทนต์ <laughs> มันจะจบซีซั่นแล้วเนาะเดี๋ยวรอแบบมีคอนเทนต์ใหม่ๆอีกทีก็นู่นแล้วครับเอ่อเซตสิบสี่เนาะมาวันที่สิบห้านะครับอีกแค่ไม่กี่วันเอง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คำพูดคำจาได้ไม่สุภาพผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member หรือ donate นะครับใครที่กดเข้ามาผมก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน